Pistachio hotel ซาปาเวียดนามอ่ะตอนนี้เรามาเข้าสู่โหมดโรงแรมกันนะคะ การพักอยู่ 2 ที่นะ ตอนมาซาปาที่แรกก็คือที่นี่เลยค่ะ Pistachio hotel โรงแรมนี้เขาชื่อเสียงระบือรือไกลกับคนไทยมากๆเลยนะคะ ห้องกว้างขวางแถมวิวก็คือ
เลิศ
วิวหลักล้านราคาหลักพันค่ะ เห็นภูเขาเห็นหมอกและเห็นรถไฟถามว่าเราดูวิวไหมก็ไม่ได้ดูนะคะ
แต่
ก็นอนอย่างเดียว <laughs> นี่ห้องน้ำกว้างขวางเช่นกันมีอ่างด้วย แช่ไปมองวิวไปแต่ไฮไลท์ของ
แต่
Pistachio ไม่ใช่ห้อง แต่เป็นสระว่ายน้ำทุกคนถ่ายรูปฉ่ำนี่ ปังสมคำร่ำลือค่ะ มาดูที่ไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้า ที่นี่เขารวมอาหารเช้าด้วยนะทุกคน มีทั้งอาหารเวียดนาม อาหารฝรั่งเมนูไข่เอยอะไรเอยน้ำต่างๆนะคะ
เม
มีให้เลือกสรรเต็มไปหมดเลย กาแฟก็มีนะ ฝั่งอาหารตักก็คือเยอะมาก มีข้าวต้มข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซุปซับ แล้วก็เมนูข้าวเหนียวทุกคน เนี่ยแล้วข้าวเหนียวเขาอะมันจะมีถั่วผสมปนอยู่ในนั้นด้วยนะ อันนี้แปลกมาก ขนมปังนมเนยชงชีสข้าวโพงข้าวผัดซูชงซูชิสลงสลัดโยกงโยเกิร์ต
ซู
ความคนไทยมีคำสร้อย <laughs> ฉันพูดไปเรื่อยแล้วว่าไม่รู้จะพากอะไรทุกคนสรุปก็คืออาหารอร่อยพอใช้ได้นะคะ
ส
ที่กันชอบก็คือไอ้ข้าวต้มอันนี้แหละ มาถึงตรงนี้ทุกคนก็อยากรู้ราคาใช่ไหมที่คิดไว้ต้องคิดว่าแพงกันแน่ๆเลยใช่ปะแต่ความจริงแล้วว่าราคาคือหลักพันจริงคือละ 2,000 กว่าบาทเองแกนอน2คนเลิศนะ